สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่เลฟซี่สุขุสุขคน มื้อนี้สิมาเปิดราคาควายพิกัดบ้านหนองโนอำเภอกุดจับจังหวัดอุดร ครับพี่น้อง กับพี่รัฐนะครับเพิ่นจะมาฝากพี่น้องเฮาจักโตเดี๋ยวเขาไปสอบถามเจ้าของควายกันได้เลยครับ สวัสดีครับแนะนำตัวนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ่ได้พ้อกันโดนแล้วเนาะ
ครับ
แนะนำตัวแนะนำบ้านนะครับผม
อันผมซื้อรัดบ้านหนองโน่เนี่ยครับ
ครับ
หมู่หมู่สองนี่แหละ
อ่า อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรเนาะ
ครับผม
อ่ามื้อนี้เฮามาฝากจากตัวเฮา
ก็แม่ลูกคมสามนะครับ
อ่ามาฝากพี่น้องเฮาโคมสามเนาะ
ครับซื้อสามได้สี่ถ้าติดได้ท่องทับไปแล้วสองสองสามมือนี่ละครับเขาเจริญ
อ๋อ ครับผม ครับ เอ่อมาเริ่มแม่นี่แม่นี่นี่มีซื้อบ่ครับแม่นี่
ซื้อวัตถุเงินนะ
ถุงเงินเนาะ
ครับถุงเงิน
อ่าถุงเงินนี่ ความสูงเพิ่นเท่าไหร่ครับ
ก็ร้อยสี่สิบบวก
ร้อยสี่สิบบวกเนาะประกัน
ครับประกันประกันเลยร้อยสี่สิบบวก
ประกันความสูงขาบ่ทกบ่ถอนหางบ่ดอกแม่นบ่ครับ
ครับประกันชำนิพร้อม
โอ้ครับพี่น้อง
เครื่อง
อ่าสถานะในท้องมีอีกแล้วเนาะ
เครื่อง ได้ท้องสอดไปมั้ยเนี่ยวันที่วันที่สี่นี่ไหมครับ
กับพ่อพันธุ์ใดครับ
กับเก้าเจริญนี่ครับใบ
เก้าเจริญเนาะ
สอดแม่
ครับ
ตัวแม่สอดไป
มาเบิ่งครับ
ครับเป็นรุ่นเอาไปรุ่นเอาผ่านผ่านรอบ
ครับวันที่สี่กรกฎาคมหกห้า
ครับบางหนึ่งเนี่ยหมอหมอเปียก
อ่าครับ มื้อนี้กับวันที่
แปดที่ที่แปดที่แปด
ที่แปดแล้วเนาะ
สี่มือ
ได้สี่มื้อแล้วครับเก้าเจริญครับพี่น้องเอาไปรุ่นเอานะครับเพิ่งสอดนะครับพี่น้องอ่าลูกเพิ่นมีสองตัวบ่ครับเนี่ย
อ่า ครับตัวตัวอ้ายนี่ลูกคุณเขาครับนี่ใบ
อ๋อลูกคุณเขามีใบเนาะ
ครับนี่ใบลูกคุณเขา
ครับเอาครับ เดี๋ยวใบก่อน ครับ ลูกขุนเขาครับนี่ครับลูกไส้ครับพี่น้อง เจ้าขุนเขาเมืองอุดรครับพี่น้อง ครับมาเบิงเพิ่น อ่าก็ ครับเจ้าขุนเขาครับ
คือเด่น
อืมครับลำตัวใหญ่ดีเป็นลูกที่ใดแล้วครับนี่
อันนี้แหละซ้ำนี่แหละซ้ำเห็น
อ๋อลูกลูกแรก
ลูกลูกแรกมันแต่ลูกที่สองตัวนี้ลูกที่สามอยู่ในท้องนี่
อ๋อ ครับผม โอ้สวยครับ เบิ่งเขา
กระดูกไง
เปิดดีหัว
หางไงแข้งขาดี
หน้าสวยเนาะตาแต้มแจ่มจ้ำดี
หางหาง ครับหางลึกดีครับ
ครับ ครับขาใหญ่ครับ เรียบดีครับพี่น้อง ครับ
เครื่อง
ท้ายรอบตัว ให้พี่น้องเขาเบิ่งครับโคมสามครับพี่น้อง เป็นลูกแรกเป็นตัวผู้ครับเบิ่งเงาหางใหญ่ ไข่เสมอครับ พุ่มหางยาวสวยครับพี่น้อง
ครับเรื่อง
ลูกเจ้าขุนเขาครับพี่น้อง
เรื่องตัวนี้จับได้จับได้ตัวปล่อยเข้าได้จับได้
ครับ อืมครับ ครับสวยครับพี่น้องครับ
โหดี ครับ
อ่าลำตัวหนา
พ่อแม่ละสูงพ่อแม่
หนาลึกข้อใหญ่ข้อหนาดีเนาะ
ครับ
ครับเบิ่งมีขวัญหาบเงินหาบทองครับพี่น้อง ครับลำตัวงามสวย อ่าถ้าสนใจจังติดต่อ อ่าพี่วิรัตเข้ามาครับพี่น้อง
ส่วนส่วนลูกส่วนลูกสาวเพิ่น
ครับ
ก็คือเพชรอนันต์
ลูกสาวเพิ่นเพชรอนันต์เนาะ
ครับลูกตัวนี้
ครับมาเบิ่ง
ตัวลูก
ครับมี
ตัวนี้
เอกสารคือกันครับพี่น้อง
มีเอกสารครบ
ครับเพชรอนันต์ครับลูกสาว
ครับ
พ่อปานสุรินทร์ครับพี่น้อง ครับ มีใบ ทุกตัวนะครับพี่น้องครับ มีใบทุกตัวเดี๋ยวไทย อ่าโอ้ลูกคน นี่ครับพี่น้องครับย่างไปทั้งนนครับ หน้าตาดีครับลำตัวงามครับลูกสาวเพิ่น สวยครับเดี๋ยวค่อยเบิ้งอีกครับ อ่างกมาหาแม่เพิ่นก่อนครับพี่น้อง ครับมาเบิ้งแม่เพิ่นโอ้ ขาใหญ่
เครื่องดี
เชื่อง
เครื่อง
ขาใหญ่แข้งขาใหญ่ครับพี่น้อง
สูง ต้นดี
เล็บหน้าเล็บหลังดีครับ
ดัง
หลังตรง
ประกัน
ครับหลังตรงดีเนาะ ครับเบิ่ง ท้ายครับพี่น้องอ่า เบิ่งท้ายหาง
หางลึก
หางลึกหางใหญ่เงาหางดีพุ่มหางสวย นมสีเต้าครับพี่น้อง ครับเชื่องเนาะ
เนี่ยเงี้ยเครื่องขึ้นตัวทั้งสามตัวก็เครื่องตัวเด่น
ครับ ครับ เอ่อเพิ่นเป็นสายพันธุ์ใดครับแม่เพิ่น
อ่ากล้วยงามอุดรบ้านห้อยนะครับสายพัฒนานะครับ
ค่อย ค่อยพัฒนามาแล้วเนาะ
ครับสายพัฒนามาแล้วมาตอนมันบ่สูงมันนี่ครับ
ครับก็เบิ่งเอาครับพี่น้อง ครับเอ่อลำตัวสวยดีอยู่ครับอ่าหน้าตาดี ครับ อ่าล่างตรง
สี่สามได้สี่
ครับ สื่อสามได้สี่ในท้องเนาะ
รุ่นในท้องเลยครับแมนสอดวันที่สี่
ครับมึง ครับมาถ่ายรอดตัว ให้พี่น้องเฮาเบิ่งชัดๆครับอ่า เบอร์โทรเบอร์ใดครับ
อ่าศูนย์แปดศูนย์ครับ
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดห้าหนึ่ง
เจ็ดห้าหนึ่ง
สามสี่หกหกครับ
สามสี่หกหกเปิดราคาหลายปานใดครับผม
อ่า เปิดไว้เศร้าห้าครับต่อได้คุยได้
ครับ อ่าสองแสนห้าหมื่นบาทเนาะ
ครับผม
ครับเบิ่งด้านหน้าอีกครับพี่น้อง ครับ
ผมมีตำหนิยัง
ครับเบิ่ง
งาม
ตาข้ออ่องทุ่งน่องขาวเอิกปักเผาใหญ่ครับ อ่าเล็บแข้งเล็บขาดีเล็บน้อยกอดม่นดีครับพี่น้อง ครับเขาเปิดดีเอากลมลงจบันนะครับ ครับมีขวัญสองทางเขาเปิดดีครับ เบิ่ง ลำตัว หนาใหญ่อ่างลึกดีครับพี่น้อง สวยครับแม่นี่ มาเบิ่ง ครับมาชมลูกสาวเพิ่นอีกครับพี่น้อง ลูกสาวเพิ่นนี่ ครับ เป็นลูกสาวของ
เพชรอันนั้น
เพชรอนันต์ครับพี่น้อง อ่าได้จักเดือนแล้วเนาะนี่ลูกสาวเพิ่นนี่
ที่บ่ สามสี่เดือนนี่ครับ
สามสี่เดือนแล้วเนาะครับเบิ่ง
ผม เพราะว่ามันขึ้นแล้วไหม
ถ่ายดีครับพี่น้อง
มันใส่สอดไปวันที่สี่นะ
ครับ เปิดโค้มสาม เปิดสามได้สี่ในทองครับพี่น้อง ครับ อยู่ราคา สองแสนห้าหมื่นบาทเนาะ ครับต่อรองได้ครับพี่น้อง
โอเคได้โทรมาคุยได้
ครับโคมสามครับ
ครับมาเบิ่งตัวเป็นก็ได้
นี่ ก็เป็น อ่าควายผู้น้อยเป็นลูกเจ้า
เขา
ขุนเขาครับพี่น้อง ครับเป็น
เชื่อง
ลูกเจ้าขุนเขาสวยครับเป็นตาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์ครับพี่น้อง
คุ้มปรุง
ครับพอคุ้มฝูง
จับซับเนาะ
ไว้ผู้น้อยครับไปจับสัตว์ ครับ โอ้ลำตัวหนาข้อใหญ่ข้อหนาดีครับพี่น้อง
หางเล็ก
ครับ
หาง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 ลูกหางเออ
ครับ
เนี่ย
ครับบางเงาหางเงาเงาหางบักใหญ่ครับ หางสวยครับพี่น้อง
ปล่อยเข้าได้จับได้
ครับหางสวยงามครับพี่น้องครับแข้งขาดี ครับ อ่าสวยครับพี่น้อง ถ่ายเงื่องเทเลอร์เนาะครับ เชื่องหูแม่นบ่ครับ เชื่องหูครับพี่น้องครับเดี๋ยว
อาบน้ำดีๆมีหมองน้ำดีๆนี่โอ้งามเลยเว้ยมันมีหมองน้ำอ่ะ
ครับ ครับ เอามาเบิ่ง ลูกสาวเพิ่นอีกครับ อ่าครับลูกสาวเพิ่นก็
เตือนคนเนี่ยจะหน่อย
งามครับพี่น้อง ครับ อ่าหัวหนวกหัวโน้นดีหัวหมอทอง มีควันหาบเงินหาบทอง ลำตัวยาว ครับพี่น้องลำตัวยาวดีครับ อ่าเดี๋ยวดึงแม่เพิ่นเขามาพี่เลยไอ้ ไม่พี่น้องเขาเบิ่งอยู่แดดแดดแจ่มแจ่มครับ
ลูกควันดี
มื้อนี้จะ ครับ
ลูกควันดี
บรรยากาศอยากบดแน่ครับพี่น้องบรรยากาศครึ้มฝนจิตตกครับ ครับกลับมาเบิ่งเอาครับพี่น้อง ครับ อ่าแม่เพิ่นก็สวยงาม หลังตรงหลังดีครับ ครับก็สนใจจังติดต่อไอ้วิรัตเข้ามาครับพี่น้องบอกเบอร์โทรพี่น้องเขาอีกนะครับ
ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดห้าหนึ่ง
เจ็ดห้าหนึ่ง
สามสี่หกหกครับ
สามสี่หกหกครับพี่น้องกลับมาเบิงมาชมเอาครับ
คุยได้ต่อรองได้
ต่อรองได้มาต่อมาเบิงเอาครับอยู่ที่บ้านอ่า
ของโน
หนองโน่ครับพี่น้องครับ ครับสุดท้ายนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอ้ายทิต เกษตรทฤษฎีใหม่ในเด้อครับ อ่าสุดท้ายนี้ก็ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ